ตอบคำถามคุณ N นะครับที่ถามมาในไลน์ว่า การทำ subbrow เนี่ยเห็นมีหมอบางคนตอบใน TikTok ว่าทำแล้วคิ้วจะตกลงมาด้วยนะครับ ต้องขอตอบว่าในการทำ subbrow เนี่ยคิ้วจะไม่ตกเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าอย่างนี้ครับอันนี้จากรูปด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่านี่คือคิ้วนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราตัดคำว่าตัด subbrow คือการตัดใต้ brow นะครับเมื่อเราตัดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหนังช่องล่างนะฮะ หนังตรงเนี้ยนะครับหรือว่าหนังตาเนี่ยเราจะยึดเข้าไปนะครับจะสังเกตว่าเราไม่ได้ยึดเข้าไปกับหนังข้างบน แต่ว่าเรายึดเข้าไปกับกระดูก นะครับเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มกระดูก อย่าลืมนะว่าส่วนที่แข็งในร่างกายเราเนี่ยคือส่วนของกระดูกกระดูกเนี่ยมันจะเป็นโครงร่างที่มันไม่ขยับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายึดเนี่ยเราจะยึดกับสิ่งที่เรียกว่าเยื่อหุ้มกระดูก นะครับเขาเรียกว่า periosteum นะครับเสร็จปุ๊บเมื่อไอ้หนังชิ้นนี้มันถูกยึดละเขาเรียกถูก lifting ละหรือถูกยกเข้าไปแล้วเนี่ย หนังข้างบนหรือคิ้วเนี่ยค่อยยึดกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ตัดด้านบนเมื่อตัดแล้วเนี่ยอันเนี้ยขาวๆตรงเนี้ยคือ periosteum หนังที่อยู่ข้างล่างจะต้องเข้าไปยึดกับ periosteum ก่อน จากนั้นแล้วค่อยเย็บกับชั้นบนนะครับไม่ได้เย็บเลยนะถ้าเย็บเลยเนี่ยอาจจะดึงลงมาได้แต่ว่าโดยปกติการทำ brow lift เนี่ยเขาจะไม่เย็บเลยอยู่แล้วเขาต้องเย็บกับเยื่อหุ้มกระดูกเป็นการแขวนเอาไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นรูปตัวอย่างเนี่ยนี่คือหนังตาตกนะครับแล้วก็ทำ subbrow เนี่ยหางตาก็จะยกขึ้นแต่ว่าคิ้วจะต้องเท่าเดิมนะครับคิ้วจะเท่าเดิม รูปนี้ก็เช่นเดียวกันว่ามีไขมันแล้วก็มีหนังตาตกนะครับในการทำ subbrow เนี่ยจะยกหางตาขึ้นไขมันบางส่วนสามารถยกขึ้นมาได้คิ้วจะต้องอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าหนังตาช่องล่างเนี่ยมันถูกยกขึ้นไป เช่นเดียวกันกับภาพนี้ก็คือว่า ในการตัดเราตัดตรงนี้นะครับดีไซน์ไว้ก่อนแล้วเราก็ตัดหนังตาในส่วนที่อยู่หางตาเนี่ยถูกยกขึ้นแต่คิ้วจะอยู่เท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน รูปนี้เนี่ยหางตาจะตกเยอะชั้นตาจะถูกซ่อนอยู่ก็เรียกเป็นชั้นตาหลบในแต่เมื่อทำ subbrow เนี่ยชั้นตาจะถูกยกขึ้นนะครับแล้วก็แผลก็อยู่ที่ตรงใต้คิ้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าการทำ subbrow เนี่ยคิ้วจะอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าหนังตาส่วนล่างจะถูกดึงเข้าไปยึดกับเยื่อหุ้มกระดูก ครับ